ไถทวิตนะคะไปเจอทวิตเตอร์ของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาคุณอ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาคุณอ๋องคือหมิวจำข้อความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะคะแต่คุณปฏิพัฒน์เนี่ยคือเขียนนะคะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แคปชั่นบรรยายว่าคือตอนนี้มันมีขบวนการเรื่องของการแบบ สร้างวาทกรรมใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็เป็น feel เหมือนแบบ ใส่ร้ายคนที่เห็นต่างมีการใช้ความรุนแรงคือตอนแรกเนี่ยหนูนึกว่าเป็นแบบ account ปลอมนะคะคิดว่าเป็น account ปลอมของคุณปฏิพัฒน์นะคะแต่ปรากฏว่ากดเข้าไปดูเนี่ยเฮ้ยมันเป็น account จริงอ่ะว่าแล้วก็เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะคะเดี๋ยวไปขอยืมโทรศัพท์ แฟนคะขอยืมโทรศัพท์แป๊บหนึ่งดิแป๊บเดียว โอเคมีทวิตเตอร์ปะ มีปะ โอเค
ไม่ได้เล่นอ่ะ
เศร้ามาก จะเอาโทรศัพท์คุณผู้ชายเข้าไปดูทวิตเตอร์เพื่อจะดูว่าแบบคุณปฏิพัฒน์โพสต์ยังไงฮีบอกไม่มีทวิตเตอร์ สุดปะ ไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะคะคือแบบเราก็เอาเอาเป็นว่าก็ประมาณเนี้ยคือลองเข้าไปได้นะคะในไม่รู้ว่าลบหรือยังนะคะแล้วเป็น account จริงด้วยคุณปฏิพัฒน์ หมวกอีกใบเนี่ยเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งนะคะคือคุณเป็นแบบเป็นฝ่ายนิติบัญญัติที่เป็นหัวของฝ่ายนิติบัญญัติด้วยอ่ะคือการแบบพูดแบบนี้เนี่ยเป็นการพูดที่แบบคือใช้วาทกรรมอย่างชัดเจนเดี๋ยวให้ดูนะคะ สักครู่เดี๋ยวสวิตช์กล้องไปด้านหลัง นี่คือทวิตเตอร์ของอ๋องปฏิพัฒน์สี่ขั้นตอน สู่คนดีสังหารหมู่ใช้คำนี้นะสี่ขั้นตอนสู่คนดีสังหารหมู่หนึ่งแปะป้ายพวกเขาพวกเราสองเรียกให้ไม่ใช่มนุษย์สามสร้างและยัดเยียดส่งต่อข้อมูลความชั่วร้ายอัปรีของขยะพวกนี้สี่กำจัดมาร อมนุษยภัยเพื่อประเทศที่ไร้ความชั่ว เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เผ่าพันธุ์ของพวกเราอันนี้มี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 วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเข้าไปคอมเมนต์ว่าด้อมส้มที่ขู่รมแก๊สเห็นต่างโคตรน่ากลัวเลยค่ะ คือเอาจริงๆป้าตอนที่หมิวเห็นข้อความเนี้ยตอนแรกหมิวคิดว่าเป็นแบบ account ปลอมนะแต่เข้าไปดูแล้วมันเป็นแบบเป็นทวิตเตอร์จริงนะคะ แปะป้ายพวกเขาพวกเราเรียกให้ไม่ใช่มนุษย์ยัดเยียดส่งต่อข้อมูลความชั่วร้ายอัปปีและสุดท้ายก็คือกำจัดมารอนุมนุษยภัยเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และเผ่าพันธุ์ของพวกเรา เฮ้ยคือแบบ เพื่อนๆเห็นข้อความนี้แล้วแบบรู้สึกยังไงบ้างลองพิมพ์เข้ามานะคะ อ่ะไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวหมิวจะถอดรหัสการเมืองแล้วก็เดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องกลับไปแล้วเพราะว่าจริงๆวันนี้มางานแต่งของเพื่อนแล้วก็วาบออกมาแวะซื้อกาแฟนะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยว จะกลับเข้าไปในงานซึ่งจะมีเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะคะให้เราแบบได้คุยการเมืองอาถือโทรศัพท์ ของ ตอนนี้ยังมองไม่เห็นคอมเมนต์เพราะว่าเดินอยู่ในแสงจ้านะคะ เห็นที่หมิวอ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้เนี่ยแล้วรู้สึกยังไงบ้างแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้จ่ายตังค์แล้วใช่ปะโอเค ดิฉันก็เดินตัวปลิวเลยค่ะโดยที่แบบ ไม่ได้ดูว่าเออจ่ายตังค์อ๋อจ่ายแล้วจ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย โอเค ชื่อร้านกลับบ้านนะคะเหมือนได้กลับบ้านจริงๆคือดีมากเลยอะ อร่อยไหมอร่อยนี่ไง กาแฟอร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยจริงๆพอออกกล้องปุ๊บเขินเลย โอเคเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้มองไม่เห็นหน้าจอเลย มืดมาก ดื้อดื้อดื้อ คุณโฟวินส์บอกว่ามันไม่ลบเลยครับ ลูกนุ่นอร่อยมาก อึ๊บ โอเคกลับเข้ามาในรถเรียบร้อยร้อนมากเลยและที่ฉันใส่แบบใส่เสื้อหนามากเพราะว่าคือชุดสีออกโทนแบบม่วงๆมันไม่มีแล้วเนาะวันนี้เป็น feel ชมพูม่วงนะคะคือจริงๆก็มีชมพูอ่อนแต่ว่าเราเลือกเป็นแบบชมพูม่วงเพราะว่าตอนนี้เราก็จะแบบอ่ะชมพูแล้วก็ติดม่วงหน่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวปิดเพลงก่อน ปิดเพลงอ่ะแล้วดู map ไปนะคะเมื่อกี้นี้เนี่ยคุณปฏิพัฒน์พูดว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวดูอีกแป๊บหนึ่งขอดูอีกแบบอีกแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อให้วิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องต้องเข้าไปในไลน์ใช่ไหมหนึ่งแปะป้ายพวกเขาพวกเรา ยัดเยียดส่งต่อข้อมูลความชั่วร้ายแปะป้ายพวกเขาพวกเรามิวถามหน่อยนะคุณปฏิพัฒน์คือถ้าเกิดว่าคุณแฟร์พอเนี่ยคุณต้องกล้าพูดสิว่าที่ผ่านมาเนี่ยใครกันแน่ที่พยายามแบบสร้างความแตกแยกสร้างวาทกรรมปั้นวาทกรรมด้อยค่าสลิ่มนู่นนั่นนี่คือถ้าคุณพูดแบบนี้อามิวยอมรับนะว่าก็มีทั้งสองฝ่ายนะคะคือพูดกันทั้งสองฝ่ายก็มีทั้งคนที่แบบอ่ะไปด้อยค่าฝั่งนู้นด้อยค่าฝั่งนี้คือคุณปฏิพัฒน์พูดแบบนี้ไม่แฟร์นะคะไม่แฟร์จริงๆแล้วไม่เชื่อว่านี่จะเป็นแบบทวิตเตอร์ของคนที่เป็นถึงรองประธานสภา สร้างวาทกรรมความเกลียดชังมิวถามหน่อยว่าฝั่งของ ทะลุวังหรือว่าใครก็ตามที่เขามองว่าก้าวไกลเนี่ยอยู่เป็นพวกเดียวกันเนี่ยคุณไม่ใช้วาทกรรมความเกลียดชังเหรออันดับแรกคุณไปบอกคุณเจี๊ยบก่อน ให้หยุดเคลื่อนไหวในทวิตเตอร์ในลักษณะที่แบบไปด้อยค่าแล้วก็ด่าคนอื่นนะคะ คุณเจี๊ยบในเออะไรก็ E S U S E S U S อย่าง
คือคุณปฏิพัฒน์ด่าคุณเจี๊ยบหรือเปล่าคุณไปบอกคุณเจี๊ยบคุณอมรรัตน์ก่อนนะคะเอาง่ายๆเลย แค่นั้นเลยที่ผ่านมาพฤติกรรมที่แบบเคยเห็นไหมสสเอาดอกไม้จันทร์ไปวางในสภาค่ะคือพฤติกรรมคือต่ำมากนะแล้วยังมีหน้ามาบอกมาปั้นวาทกรรมเหล่านี้แบบสวยๆหล่อๆเท่ๆเอาคำภาษาอังกฤษมาก็คือไปก๊อปคำคมจากในเน็ตมาถูกปะ คือแบบเฮ้ยแบบนี้ได้หรอแล้วคุณปฏิพัฒน์เนี่ยเอาจริงๆนะเรื่องของคุณเนี่ยมันก็ยังไม่เคลียร์นะคะพรรคก้าวไกลบอกว่าอะไรคะย้อนกลับไปคุณปฏิพัฒน์เนี่ยก็เป็นสสพรรคก้าวไกลจังหวัดพิษณุโลกเนาะ ก็ เราไม่ยึดติดกับตำแหน่งเราจะทำการเมืองแบบใหม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ไม่ยึดติดกับตำแหน่งคุณปฏิพัฒน์เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งนะคะ คุณปฏิพัฒน์ได้เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งซึ่งตำแหน่งเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นรองประธานสภาเนี่ย พรรคก้าวไกลจะไม่มีโอกาสได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะคะ แต่อะไรคะ พรรคก้าวไกลเล่นละครการเมืองขับคุณปฏิพัฒน์ออกจากพรรค ซึ่งตอนนี้เบลก็ยังไม่รู้ว่าคุณเอาเหตุผลอะไรมาขับคุณปฏิพัฒน์เหตุผลที่คุณบอกว่ามีความเห็นไม่ตรงกันก็เลยต้องขับกันออกคือใครๆเขาก็รู้ว่ามันคือละครการเมืองอะเอาจริงปะคืออันนี้คือหน้าไม่อายมากๆเลยแล้วเราบิวไม่คิดว่าพรรคการเมืองที่ปั้นวาทกรรมว่าเราจะทำการเมืองแบบใหม่ นี่คือการเมืองที่ยิ่งกว่าน้ำเน่า แล้วถอยหลังลงคลองนะคะคือบิดเบือนอย่างร้ายกาจ คือมันไม่ใช่เลยอะและสุดท้ายคืออะไร ขับออกไปแล้วไปอยู่เป็นธรรม เขาแซวกันไงว่าฝากเลี้ยงหรือเปล่าเพราะสุดท้ายก็คือฝั่งเดียวกันถูกไหมคะเพื่อให้คุณชัยธวัฒน์ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาแล้วไหนบอกว่าเราจะทำการเมืองแบบไม่ยึดติดตำแหน่ง แล้วมาวันนี้มาปั้นวาทกรรมแบบนี้ คือมันไม่ใช่ค่ะคือไม่คิดว่าแบบ คุณปฏิพัฒน์จะแบบ ใช้ Twitter ซึ่งเป็นพื้นที่ของตัวเองปั้นวาทกรรมทางการเมืองกับเขาด้วยนะคะแล้วเป็น account จริงด้วยนะฮัลโหล อ๋อมีคนบอกว่าเสียงพูดแปลกลำโพงครับ อ๋อเสียงมันออกลำโพงใช่ไหมคะ โอเคเสียงมันออกลำโพง อ๋อเสียงมันเข้าในรถได้ยินเสียงชัดไหม อืม ในรถเพราะว่ามิวขึ้นมาในรถแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็บลูทูธเนี่ยมันต่อกับรถนะคะมันก็เลยอาจจะแบบดูซ่าๆ อ๋อไม่ได้ขับรถค่ะมีคนบอกว่าขับรถก่อนไหมไม่ได้ขับรถ มีคนขับให้ อุวรัตน์นั่งนะคะแล้วก็พูดอย่างเดียว และตอนนี้ก็คืออยู่ในเป็น feel แบบอาหมู่บ้านนะคะอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัด เพชรบุรีนะคะ นั่นแหละอันนี้คือคือตอนนี้คือการเมืองเนี่ยมันเดินมาสู่ วาทกรรม วาทกรรมแบบล้วนๆเลยซึ่งเอาจริงๆนะคะนักการเมืองที่ปั้นวาทกรรมเนี่ยมันก็มีอยู่แค่พรรคเดียวอะ ยังมีหน้าไปว่าคนอื่นเขาทั้งๆที่พรรคคุณเนี่ยมันเต็มไปด้วยวาทกรรมแล้วหลายอย่างที่ย้อนแย้งนะอย่างเช่นหนึ่งแล้วไม่ยึดติดกับตำแหน่งแต่เรื่องของตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเรื่องของรองประธานสภาอันนี้คือชัดเจนขับหมออ๋องเพราะฝากเลี้ยงอันนี้คือใครที่แบบเอาจริงๆนะคะคนที่ตามการเมืองแล้วก็คนที่แบบยังเชียร์ก้าวไกลอยู่แม้ว่าเขาจะทำแบบนี้คือถามหน่อยว่าไม่อายบ้างหรอ คุณส่องกระจกเนี่ยคุณไม่อายบ้างหรอ คุณว่าคนอื่นด้อยค่าคนอื่นพรรคอื่นไม่มีใครดีเลยดีอยู่คนเดียว ดีอยู่คนเดียวส่องกระจกอะอายบ้างไหม กับพฤติกรรมแบบนี้แล้วไม่รวมย้อนกลับไปคนเราต้องเท่ากันเราต้องมีสิทธิเท่าเทียมทั้งหญิงทั้งชายแต่ในพรรคมีสสคุกคามทางเพศ เฮ้ยฮ่า ได้เหรอ แล้วกองเชียร์คือแบบย้อนกลับไปจำกรณีของคุณปรินพานิชภักดิ์ได้ไหมคะประชาธิปัตย์ คุณปรินพานิชภักดิ์ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหโดนสับแบบ สับแหลก หมดอนาคตทางการเมืองไปเลยแต่พอเป็นแบบเป็นพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่คุณเชียร์เฮ้ยคุณเงียบว่ะทำไมไม่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบหนักๆบ้างอ่ะ ฮ่า ได้เหรอ ไม่ได้หรือเปล่า จำพี่เอได้ไหมคุณสุชัชวีตอนที่ลงสมัครผู้ว่ากทมแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่เอโดนอยู่เรื่องหนึ่งก็คือที่บอกว่าแบบเหมือนเป็นแบบเป็นเป็น ตายปรากฏว่าโดนขุดยับเลย แล้วคุณพิธาล่ะคะคุณพิธา คุณพิธาที่ โป๊ะแล้วโป๊ะอีกโป๊ะแล้วโป๊ะอีกไม่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์จำได้นะคะว่าคุณสุชัชวีนี่คือแบบเป๋ไปเลยทั้งๆที่เอาจริงๆเนี่ยดรเอเนี่ยแกเป็นคนที่มีความสามารถนะคะโอเคตอนนั้นแกอาจจะพลาดที่แบบอ่าไปอาจจะบอกว่าเนี่ยแบบเป็นญาติทายาทไอน์สไตน์อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณพิธาล่ะถ้าเราใช้ไม้บรรทัดอันเดียวกันและมาตรฐานเดียวกันเนี่ย ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดเดียวกันเนี่ยกับกรณีของคุณพิธาอย่างเคสล่าสุดเลยอ่ะบ้านคุณยายอะค่ะ บ้านคุณยายแม้ว่าตอนหลังคุณพิธาจะออกมาชี้แจงว่าก็ไปฟังมาจากคุณแม่คุณป้าคุณน้าที่บอกเล่าแต่ผมเนี่ยก็คือแบบฟังเรื่องราวของคุณยายผ่านปากของคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา คือแบบ นึกออกใช่ปะคะ ทำไมคุณไม่ใช้ไม้บรรทัดอันเดียวกันนะคะในการวัดมาตรฐานทางการเมือง กรณีของคุณพิธาเนี่ย หาว่าแบบสลิ่มไปขุดมาด้อยค่ากลั่นแกล้งเฮ้ย ไม่ถามเลยคุณพิธาโพสต์เอาไว้เองนะคะ มันคือ digital footprint ไง แล้วคุณพิธายังบอกด้วยนะคะว่าแต่ยืนยันว่าคุณยายเคยไปอยู่ที่พระตะบองช่วงหนึ่งจริงๆจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือคุณพิธาไปโพสต์ภาพนะคะเป็นอาคารเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ที่จังหวัดพระตะบองกัมพูชาแล้วตัวของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยนะคะคือท่านคือบ้านหลังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่จวนของท่านแต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความจงรักภักดีไม่เป็นข้าสองเจ้าไม่เป็นบ่าวสองนาย แต่คุณพิธาพรรคก้าวไกลเนี่ย ก็อาจจะมีจุดยืนทางการเมืองอีกแบบหนึ่งนะคะคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคุณพิธาโพสต์ภาพบอกว่าเป็นบ้านเก่าคุณยายเอ๊ะคุณพิธาเกี่ยวข้องกับตระกูลอภัยวงศ์อะไรหรือเปล่าคนในตระกูลก็ออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวแล้วย้อนกลับไปเนี่ยท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยนะคะท่านมีลูกคือคุณเกษมซึ่งคุณเกษมเป็นคนที่เคยแต่งงานกับคุณยายคุณพิธาแต่คุณเกษมเนี่ยตามท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยกลับไทยมาตั้งแต่อายุหกขวบนั่นแปลว่าคุณเกษมได้เจอกับคุณพิธาที่พระนครคือกรุงเทพคือที่ประเทศไทยแน่นอนไม่ใช่พัตบอง แล้วคุณยายพิธาเคยไปอยู่พัตบองตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าเคยไปอยู่จริงก็คงจะไม่ได้เกี่ยวกับบ้านหลังนั้นถูกไหมคะแต่ก็ก็ก็ยังแบบพูดบิดไปว่าคุณยายเคยอยู่ที่พัตบองไอ้เรื่องโป๊พวกนี้เคยไปติดเทรนด์ทวิตเตอร์บ้างไหมคะ มันก็ไม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยส่องกระจกแล้วอายตัวเองบ้างถ้าเป็นด้อมส้มแล้วเข้ามาป่วนนะคะดูกายหยาบตัวเองบ้างส่องกระจกแล้วอายตัวเองบ้าง